โอ้โหทางด้านของเอ็มบัปเป้ครับตอบแบบมืออาชีพนะครับไม่มีปัญหากับหลุยส์เอ็นริเก้นะครับผม ทางด้านของเคลียนเอ็มบัปเป้ครับศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสนะครับยืนยันไม่มีปัญหาส่วนตัวกับหลุยส์เอ็นริเก้กุนซือของทีมจากประเด็นถูกเปลี่ยนตัวออกบ่อยๆในเกมลีกนะครับ เอ็มบัปเป้เพิ่งยิง2ประตูพาปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับบุกชนะเรอัลโซเซียดาด2-1ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยว2ประตูนี้กลายเป็นการยิง34ประตูจาก34เกมในฤดูกาล 2023-2024 นะครับ ยังไงก็ตามนะครับเอ็มบัปเป้ในวัย25ปีเนี่ยกลายเป็นประเด็นจากการถูกกุนซืออย่างหลุยส์เอ็นริเก้เปลี่ยนตัวออกจากสนามใน2เกมลีกเอิงก่อนหน้านี้ครับ เอ็มบัปเป้ได้เปิดเผยกับกานาปูสนะครับสื่อของฝรั่งเศสบอกว่า ผมต้องการเล่นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่เสมอมันเป็นการแข่งขันรายการสำคัญมากผมไม่เคยปิดบังเรื่องนั้น ความสัมพันธ์ของผมกับโค้ชเป็นไปด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรกันแม้ผู้คนอาจจะคิดว่ามีอยู่ก็ตามผมมีปัญหามากมายหลายอย่างแต่โค้ชไม่ใช่หนึ่งในนั้น ทางด้านของหลุยส์เอริเก้เองก็ตอบสื่อเจ้าเดียวกันครับหลังถูกถามเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนตัวเอ็มบัปเป้นี่แหละ เขาก็บอกว่า คิลิยันจะยิง50ประตูกับ25 แอสซิสต์กับโค้ชคนใดก็ได้ทีมใดก็ได้ชัดเจนว่าอนาคตอันใกล้เขาจะไม่ได้อยู่ที่นี่ดังนั้นเราจะต้องทดลองการแก้ไขปัญหาในแนวทางอื่นๆอันนี้คือสิ่งที่หลุยส์เอริเก้ก็พูดถึงเอ็มบัปเป้เหมือนกันนะครับความเป็นมืออาชีพของทั้งสองคนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามสถานการณ์ครับการเปลี่ยนเอ็มบัปเป้ออกก็ถือว่าจะต้องอยู่ให้ได้นะครับเพราะว่าอีกหน่อยเอ็มบัปเป้จะไม่ได้อยู่ที่เปเชแล้วนะครับการเปลี่ยนออกเนี่ยก็จะทำให้ทีมปรับสภาพครับในเวลาที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่มีเอ็มบัปเป้อยู่ในสโมสรทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม